ขบวน 257 ครับมาในเวลา 10:59 น.นะครับต้นทางธนบุรีปลายทางน้ำตกนะครับ
ธนลีน้ำตกนะธนลีน้ำตก
ธนลีน้ำตกนะ <laughs> ธนบุรีน้ำตกนะครับผมมาแล้ว
โอ้เรียบร้อยครับสี่
เรียบร้อยครับสีฝั่งสมบูรณ์แบบ
รถขบวน
ออกมา
สวย คือเจ็บโอ้โห
มาครับ อ่านซ่อมนะครับ 4147 นะวันนี้ใช้ 4147 เลยแหละ ครับ ไปเป็นหน่อเลยครับไปแล้ว รถไฟไทยนะครับ 257 ธนบุรีน้ำตกครับไปแล้ว รถวิ่งผ่านถนนไปได้ครับผ่านเปิด ไปแล้ว